เข้าสู่พิธีแต่งงานแล้วสำหรับนักแสดงสาว เมพิชญ์นาฏสาขากร กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจ ไฮโซบิ๊ก อัครวัฒน์คงศิริการ หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า สี่ ปี โดยบรรยากาศพิธีแต่งงานของเมพิชญ์นาฏกับแฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก เมื่อเช้านี้วันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นแบบไทยจีนเมใส่ชุดสีแดงสวยงามนั่งเกี้ยวมาแบบอลังการ ก่อนเปลี่ยนเป็นชุดราตรีสีขาวสวยหรูมาก ทั้งยังมีสินสอดเป็นเงินก้อนโตตามประเพณี งานนี้นอกจากเจ้าสาวจะสวยเจ้าบ่าวจะหล่อแล้วเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สวยหล่อไม่แพ้กัน อาทิเอ สุภชัย อ้ำพัชราภา วุ้นเส้นวิริธิภา เมปธิดา ครีมเปรมสินี เป้ยปานวาดและไฮโซพกประธานวงพรประภาอดีตหวานใจอ้ำพัชราภา ที่มาร่วมเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวอีกด้วย ทั้งนี้ เมพิชญ์นาฏกับแฟนหนุ่ม ไฮโซบิ๊ก เคยพูดถึงเรื่องลูกในอนาคตไว้ว่า เม มีค่ะ จริงๆอยากได้ปีหน้าเลยก็อาจจะต้องรีบนิดนึงค่ะ มีไปดูฤกษ์เรื่องการมีลูกไว้เขาบอกว่าปีมังกรดีคะ เขาบอกว่าเขาเกิดปีมังกร เขาก็เลยอยากได้ปีมังกรด้วยก็อาจจะพยายามลองดูแต่จะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่เลยค่ะ ก็อาจจะลองธรรมชาตินิดนึงเพราะจริงๆเรามีฝากไข่ไว้ด้วยก็ปรึกษาคุณหมอไว้แล้วค่ะว่าจะยังไงดี จะแฝดเลยไหม ถ้าไหวนะคะก็อาจจะยิ้ม บิ๊กอัครวัฒน์จริงๆผมไม่อยากตั้งว่าจะอยากได้หรือไม่อยากได้อะไร คิดว่าถ้าธรรมชาติได้ก่อนน่าจะดีที่สุดครับจากนั้นก็ไว้คุยกันอีกทีหนึ่งผู้หญิงผู้ชายก็ได้บอกเลย ยิ้ม